ทำบุญรับปีใหม่ไทยด้วยการทำความรู้จักสถานที่ที่คุณนั้นสามารถทำบุญได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่เชื่อกันว่าทำแล้วจะได้อานิสงส์แรงกล้า เสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง ใครอยากมีความรักดีๆ มาฟังเทคนิคเสริมดวงความรักของคนทั้ง เจ็ด วัน พร้อมกับตามหาของดีเสริมทรัพย์เสริมดวง ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการตามไปมู
สนับสนุนโดย
ประสิทธิภาพแห่งการบำรุงผิวที่แอนมั่นใจ minus twenty
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการตามไปมู เรื่องเล่าหรือจะเท่าเรารู้จริงครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปค้นหาถึงต้นกำเนิดของความเชื่อและความศรัทธา จากสถานที่จริงเลยครับผม และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่นี่เลยครับที่วัดหัวลำโพงครับเพราะวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มารู้จักกับการทำบุญอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าการทำบุญโลงศพครับเขาบอกว่าการทำบุญโลงศพนะครับจะทำให้เราเนี่ยได้รับอานิสงส์ที่แรงกล้านะครับสามารถต่อชะตาชีวิตของเราได้อย่างดีมากๆเลยนะครับและวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาทำบุญโลงศพกันที่นี่เลยครับที่มูลนิธิร่วมกตัญญูสาขาวัดหัวลำโพงครับตามไปมูกับแมนได้เลยครับ
มูลนิธิร่วมกตัญญู มูลนิธินี้เป็นสาขาที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดหัวลำโพง กับบริการเปิดให้ผู้คนนั้นทำบุญได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะการทำบุญที่มีชื่อเสียงของที่นี่ก็คือการทำบุญบริจาคโลงศพ โดยมีความเชื่อที่ว่าการทำบุญบริจาคโลงศพนั้นทำแล้วจะได้อานิสงส์แรง แล้วก็เสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง เพราะได้ช่วยทั้งคนตายแล้วก็ญาติของคนตาย สามารถจะต้านเคราะห์ภัยหนักๆ แล้วก็ผ่อนหนักเป็นเบาได้
มันทำแล้วทำให้เรารู้สึกหนึ่งสบายใจแล้วให้กับคนที่เขาไม่มีที่เขาไม่พร้อม โดยที่เราไม่สามารถไปด้วยตัวเองได้ เป็นการที่ช่วยเหลือคนอื่นๆด้วยกัน
ผมเชื่อว่าการทำบุญลงศพคือเหมือนเราได้บริจาคให้กับคนตายแล้วได้เราได้รับอานิสงส์ด้วยครับ
ที่ของเราจริงๆแล้วอ่ะเปิดอยู่เริ่มต้นคือที่สำนักงานกล้วยน้ำไทยซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ที่แรกแต่ตรงนี้เราเพิ่งมาสร้างเป็นสาขาเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตรงนี้ก็คือเหมือนกับเป็นจุดศูนย์รวมเพราะว่าทางเนี้ย มันไปมาสะดวกสำหรับคนที่จะบริจาคหรือคนที่จะมาขอความช่วยเหลือ
รู้สึกว่าเราได้แบ่งปันบุญให้กับคนที่ยากไร้ค่ะ ก็รู้สึกสบายใจ
ก็เชื่อว่าถ้าเกิดเราซื้อโลงศพแล้วเราจะต่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่าการทำบุญช่วยเหลือคนตาย ช่วยเหลือคนช่วยเหลือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คือเป็นอานิสงส์สูง คืออันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ แต่ว่าเขาทำแล้วเขารู้สึกดีขึ้น เขามาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยประสบความสำเร็จนะ สำเร็จอย่างที่เขาเขาปรารถนา
ปีนี้ขอบ้านขอรถแล้วก็ก็ก็มีได้บ้างอะค่ะ
การทำบุญบริจาคโลงศพที่มูลนิธิร่วมกตัญญูแห่งนี้ เมื่อทำบุญเสร็จแล้ว คนส่วนใหญ่นิยมนำใบอนุโมทนาบัตรมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาลเจ้า แล้วก็นำไปเผา ซึ่งมีจุดไหว้หลายจุดให้เข้ามาสักการะบูชาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกัน แล้วก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนมาขอพรบนบาน แล้วก็สมหวังรวมถึงได้โชคได้ลาภกันมานักต่อนัก
เจ้าที่เป็นหลักของมูลนิธิก็คืออากงเจ้าพ่อเขาตก อันนี้เป็นเจ้าที่เป็นเจ้าหลักของทางมูลนิธิ และอีกองค์หนึ่งคือพ่อปู่เปี่ยม ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของมูลนิธิ โดยปกติศาลทั่วไปก็จะต้องมีทีกง ทีกงนี่คือเทพยดาฟ้าดิน แล้วก็มีเจ้าที่ประจำของมูลนิธิ ซึ่งเป็นเทพที่คนทั่วไปอ่ะเขาจะนับถือเป็นหลัก
ก็รู้สึกแบบสบายใจครับ มีความสุขในจิตใจเราเองทำแล้วมันก็รู้สึกดีครับ จิตใจดี
ก็คืออะไรที่มันติดขัดอะค่ะ ถ้าเรามาขอ ถ้าเรามาทำเรามาให้แล้วเราก็ขอทุกอย่างก็ดีขึ้นค่ะ การเงินก็คล่องตัวขึ้น
และนี่คือเรื่องราวของมูลนิธิร่วมกตัญญูแห่งนี้ ใครสะดวกเวลาไหนสามารถเดินทางมาได้ แต่สำหรับใครอยากมีของดีไว้เสริมดวงเสริมทรัพย์ ช่วงหน้าเรามีของดีมาแนะนำส่องดวงประจำสัปดาห์ มีเทคนิคการเสริมดวงในเรื่องของความรักมาฝากด้วย รวมถึงคำถามร่วมสนุก รับวัตถุมงคลจากทางรายการ ช่วงหน้าห้ามพลาด
สนับสนุนโดย
คอลลาเคนโกพลัส ซี เค เอ เอ็ม พี เอ็ม ขนมซูเฟล่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
เมื่อเราทำบุญนะครับเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีไปแล้วนะครับผมว่ามีอย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือการตามหาของขลังนะครับเพื่อมาเสริมดวงของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับและวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปตามหาของดีของขลังชิ้นนั้นกันครับ
เรื่องการเสริมดวงให้ดวงดีชีวิตดีมีโชคมีลาภทำการทำงานอะไรก็ราบรื่น เป็นเรื่องที่ทุกคนนั้นต้องการอยู่แล้ว แต่ละคนก็จะต้องแสวงหาวิธีการเสริมดวงไปต่างๆนานา ตามหาของดีวันนี้จะไปทำความรู้จักของดีที่มาในรูปแบบของเครื่องใช้ตามแฟชั่นโดยหมอต๊อกแต๊กที่จะช่วยเสริมดวงเสริมทรัพย์ให้กับคุณ แล้วก็ยังสามารถพกพาใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันมาฝากกัน
จริงๆนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าการที่เราจะเป็นหมอดูตอกแตกเนี่ยนะคะทุกวันนี้เนี่ยเราบอกเลยว่าเราเป็นหมอดูสายแฟร์เนาะดังนั้นสินค้าทุกอย่างหรือหมายความว่าของใช้เราต่างๆนานาเนี่ยเกี่ยวข้องกับสายมูเนี่ยนะคะเราก็จะ mix and match ค่ะให้อยู่กับชีวิตประจำวันนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือในเรื่องของกระเป๋าตังค์เสริมดวงค่ะกระเป๋าตังค์ทุกคนเนี่ยใช้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าของหมอดูตอกแตกนี่ก็จะเด่นนิดนึงว่าในเรื่องของการทำพิธีต่างๆนานานะคะดังเช่นวันนี้ค่ะเราจะขอแนะนำเลยนะคะนั่นก็คือกระเป๋าตังค์เสริมดวงของคุณแม่นะคะอันนี้บอกเลยว่ารุ่นสิบรอบเนี่ยนะคะจะเป็นลักษณะสำหรับคนที่เกิดในจันทร์พุธศุกร์เพราะว่าคนจันทร์พุธศุกร์เนี่ยเป็นคนที่กระเป๋ารั่วง่ายดังนั้นเนี่ยถ้าใช้ในลักษณะของการแบบใช้ซิปรอบแบบนี้เปิดยากๆค่ะนะคะมันจะทำให้แบบว่าเงินออกยากตามความเชื่อและทุกครั้งนะคะที่กระเป๋าตังค์ของเราเนี่ยมีคนสั่งจองนะคะมีเงินขวัญถุงให้ด้วยนะคะกระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยจะมีหนึ่งร้อยบาทอันนี้ก็จะเป็นรุ่นเข็มขัดรัดนะคะก็คือเป็นแบบว่ารัดเงินรัดทองแต่อันนี้อาจจะเหมาะกับคนที่เกิดในวันอังคารวันพฤหัสหรือวันเสาร์ด้วยที่แบบว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นคนที่สุรุ่ยสุร่ายถ้าพูดง่ายๆนะคือหมายถึงว่าถ้าจ่ายแล้วจ่ายหนักดังนั้นก็อาจจะต้องแบบว่าไม่ต้องสิบรอบมากก็ได้แต่อาจจะเป็นแค่เข็มขัดนะคะแล้วก็นอกจากนั้นรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่สำหรับคนสบายๆรายจ่ายแบบว่าไม่ต้องเยอะมากไม่ได้เป็นคนใช้เงินแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นคนเกิดวันอาทิตย์นะคะคนวันอาทิตย์เองก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างรอบคอบเป็นคนที่วางแผนการเงินค่อนข้างดีเพราะจริงๆคือคนวันอาทิตย์เป็นคนที่คิดก่อนใช้อยู่แล้วนะคะมาเยือนรายการนี้ทั้งทีนะคะคุณแม่ก็จะจะแนะนำสีเสริมดวงนะคะในเรื่องของกระเป๋าตังค์สีเสริมดวงเนี่ยว่าแต่ละคนแต่ละวันเนี่ยควรซื้อสีแบบไหนนะคะอย่างเช่นของคนวันจันทร์เนี่ยนะคะสีเสริมดวงของคุณนะคะก็ต้องเป็นโทนสีฟ้า สีน้ำเงินนะคะสีเขียวสีเหลืองนะคะเป็นสีเสริมดวงสำหรับคนเกิดวันอังคารค่ะสีเสริมดวงนะคะก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินสีชมพูค่ะสีเทาค่ะแล้วก็สีน้ำตาลค่ะเป็นสีเสริมดวงในเรื่องของแบบว่าให้เกิดความเฮงนะส่วนสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะก็จะเป็นดำแดงเขียวเหลืองค่ะแล้วก็คนวันพฤหัสนะคะก็จะเป็นน้ำเงินค่ะน้ำตาลสีส้มสีเทาส่วนใครที่เกิดวันศุกร์นะจ๊ะก็ต้องเป็นโทนสีชมพูสีขาวสีฟ้าและสีเขียวค่ะคนวันเสาร์เองนะคะสีที่ควรจะมีนะคะนั่นก็คือสีดำสีม่วงสีเหลืองสีน้ำเงินค่ะแล้วก็ของคนวันอาทิตย์วันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นสีขาวสีแดงสีส้มและสีเหลืองค่ะสีนี้นะคะส่งผลกับเสริมดวงชะตาของเรานะคะบอกเลยว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวดังนั้นถ้าเราเลือกสีถูกโฉลกกับเรารับรองว่าเราก็จะเป๊ะปังไม่พังแน่นอนค่ะ ถ้าจะเพิ่มอีกนิดนึงก็คืออาจจะแบบว่าแบ่งเงินทุกเดือนนะคะให้บุพการีด้วยนะคะเพื่อที่จะเสริมดวงของคุณให้เงินของคุณมันงอกเงยออกดอกออกผลด้วยค่ะดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมาควบคู่กันคิดดีทำดีนะคะแล้วก็หมั่นทำบุญเสริมดวงตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ที่สำคัญก็เลือกใช้สีเสริมดวงที่ถูกโฉลกของตัวเองด้วยค่ะ
ทำบุญเสริมดวงกันแล้วก็ควรจะมีของใช้เสริมดวงไว้ใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยแต่ถ้าใครอยากจะมีความรักดีๆด้วยส่องดวงประจำสัปดาห์มีทริคเสริมดวงความรักของคนทั้งเจ็ดวันมาฝากและกติการ่วมสนุกตอบคำถามรับวัตถุมงคลจากทางรายการช่วงหน้าตามไปมู
สนับสนุนโดย ประสิทธิภาพแห่งการบำรุงผิวที่แอนมั่นใจ minus ยี่สิบ
ส่องดวงประจำสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาแนะนำในเรื่องของการเลือกสีที่เหมาะสมนะครับสีที่เหมาะสมเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของเสื้อผ้าอย่างเดียวนะครับแต่หมายถึงตั้งแต่แบบว่าการไฮไลท์ผมหรือแม้แต่การใช้ accessory ต่างๆนะครับและวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของสีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักครับผมใครที่ต้องการความรักนะครับใครที่ยังโสดอยู่ยังไม่มีคู่นะครับและต้องการให้คู่รักของเรานะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นมาฟังกันเลยครับเริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนครับใครที่เกิดวันอาทิตย์นะครับคุณสามารถเลือกสีที่เป็นโทนสีม่วงหรือโทนสีเทาได้นะครับเพราะว่าสีเหล่านี้เนี่ยสามารถส่งเสริมในเรื่องของความรักได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับคุณสามารถใช้เป็นสีโทนน้ำตาลสีส้มนะครับได้เลยนะครับสำหรับคนเกิดวันอังคารนะครับคุณจะต้องใช้สีดำครับหรือสีโทนเข้มทั้งหมดนะครับถ้าเป็นเทาก็ต้องเป็นเทาเข้มน้ำเงินก็เป็นน้ำเงินเข้มไปเลยสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับคุณต้องใช้เป็นสีฟ้านะครับหรือแม้แต่สีกรมนะครับสีน้ำเงินได้หมดเลยนะครับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับคุณสามารถใช้เป็นสีชมพูครับถ้าเกิดเป็นผู้ชายนะครับรู้สึกว่าสีชมพูมันหวานแหววเกินไปคุณก็สามารถใช้เป็นโทนสีขาวหรือสีครีมได้ครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะครับคุณสามารถใช้เป็นมูดโทนสีขาวเหลืองครีมได้ครับคนเกิดวันศุกร์นะครับคุณสามารถใช้เป็นมูดโทนสีเขียวนะครับและคนเกิดวันเสาร์นะครับคุณสามารถใช้เป็นมูดโทนสีแดงหรือสีทองได้ครับและนี่คือเรื่องราวของสีที่เอามาพูดกันในวันนี้นะครับบอกเลยว่าสีเหล่านี้นะครับสามารถใช้ได้ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับจะทำให้เรื่องของความรักของคุณดีขึ้นครับ
ได้ทริคดีๆที่ทำง่ายๆแบบนี้ เตรียมตัวเจอความรักที่ดีได้เลย และช่วงนี้สายมูตัวพ่ออย่างแมนการิน นัดสายมูตัวแม่มานั่งพูดคุยเรื่องมุมมูกัน พร้อมอัปเดตชีวิตจากสาวเซ็กซี่เปลี่ยนบทบาทมาเป็นคุณแม่มือใหม่ เรื่องราวการเป็นคุณแม่และการเป็นสายมูตัวแม่จะเป็นยังไง ตามไปมูกับเขากัน
วันนี้นะครับถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งเลยนะครับที่สายมูตัวพ่ออย่างผมนะครับมาเจอกับสายมูตัวแม่แห่งวงการบันเทิงนะครับบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับถ้าพูดถึงนะครับทุกคนต้องรู้เลยว่าเขามูหนักมากนะครับขอต้อนรับนะครับคุณใหม่ สุคนธวาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยมีเรื่องคุยกับใหม่เยอะก็เลยนัดที่นี่เลยครับที่คาวดี้นะครับเป็นร้านกาแฟที่มีเมนูอร่อยเยอะแยะมากมายปกติมูเรื่องอะไรมั่ง
ค่ะ อ่า ใหม่ก็จะเป็นคนที่สวดมนต์เข้าวัดทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
อืม
แล้วบางครั้งสมมุติว่าเราออกไปข้างนอกก็จะดูนิดนึงเหมือนกันว่าเฮ้ยวันเนี้ยเล็บควรจะสีอะไรถึงจะแบบว่าพูดจาแล้ว
อืม อ่า
เออลื่นไหลอะไรอย่างเงี้ยชุดสีอะไรดีหรือว่าจะออกจากบ้านประมาณกี่โมงดีมันถึงจะโอเคหรือเบอร์โทรศัพท์
อ่า ครับ อ่า
ที่พี่หมอแมนเนี่ยแหละก็เป็นคนเคยหาหมายเลขให้ใหม่
ครับผม อ่าครับผม
ใหม่ก็เชื่อแบบเชื่อทุกเรื่องอะ
และที่รู้สึกว่าแบบว่าเคยมีแบบ ปาฏิหาริย์หรือปรากฏการณ์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับการมูที่แบบเคยเจอไหม
ก็จริงๆแล้วบางครั้งอย่างเงี้ยค่ะบางอย่าง
อืม
เรารู้สึกว่าดวงเราไม่ค่อยดีเราก็จะมีหินนำโชคของเรามีหินนำโชคเราก็จะใส่ไปตอนนั้นเนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องงานนิดนึงพอใส่หินอันนี้ปั๊บ
อืม อาๆ ครับ ครับ
สักแป๊บหนึ่งเนี่ย
อืม
ก็จะรู้สึกว่างานเนี่ยราบรื่นขึ้นแล้วก็มีงาน
อา
confirm เข้ามามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใหม่นะคะในเรื่องของความรักแต่ก่อนเนี่ย
อืม
คบใครก็เลิกคบใครก็เลิกยังไม่ได้แต่งงานแต่ว่าพอแบบได้หินอันนึงมาที่ใหม่ใส่อยู่ก็เอ้ยแป๊บเดียวก็เจอคนที่ดีเจอคนที่ใช่แล้วก็แบบได้แต่งงานจนถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆๆ อืม ใช่ครับ ใช่ครับแต่งงานจนถึงทุกวันนี้ปุ๊บแล้วก็มีน้องด้วยใช่ไหมครับปกติแล้วผู้หญิงนะครับเวลามีน้องเนี่ยหลายๆคนจะโทรม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือความโทรมความพังอ่ะพี่แมนมันขึ้นอยู่กับ
นะ อืม
ฮอร์โมนต่างๆแล้วก็คนที่ท้องต่างๆเนี่ยพอเวลาหลังคลอดออกมามักจะพังแล้วก็จะโทรมจะบอกคุณผู้ชมว่าใหม่นี่คือสารพัดปัญหาเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าทำงานก็เยอะบ้าพลัง
อืม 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 อืม
ทำงานเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงวันละ สองสามงาน
อันนี้ทำงานหนักจริง
หนักมากๆจริงๆเป็นคนหนักตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วก็นอนน้อยค่ะนอนวันหนึ่งเนี่ยประมาณสัก
มาก อืม
สองสาม ชั่วโมงได้เพราะว่าเราเป็นคนที่ขายของด้วยแล้วก็ตอบลูกค้าเองด้วยแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยคือทุกอย่างเนี้ยมันทำให้เราพังกับโทรมมากจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีปัญหาแล้วล่ะ
อืม อืม อืม
สำหรับใหม่เองนะพี่แมนตอนแรกใหม่ตกใจมากใหม่ส่องกระจกโอ้โหหน้าใหม่ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยแห้งกร้านหยาบรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันไม่มีชีวิตชีวา
อืม อืม
และสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงวัยสี่สิบเครียดมากคือริ้วรอย คือเวลาแบบคุยกับใครอย่างเงี้ยเขาก็แบบไม่มองตาเขาจะมองริ้วรอยใหม่ซึ่งใหม่จะเป็นริ้วรอยหนักมากคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นตรงหน้าผาก
อืม อืม
หรือว่าใต้ตาหรือว่าจะเป็นร่องแก้มมันไม่ใช่แค่เส้นเดียวนะพี่แมนมันเป็นลึกแบบ สามสี่ เส้นอะจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคแล้วล่ะและสิ่งที่แย่กว่านั้นคือตรงพวกโหนกแก้มค่ะมันจะมีพวกแบบว่าฝ้ากระจุดด่างดำที่มาจากแสงแดดจะเข้มมากจนเรารู้สึกเครียดแล้วสามีอะก็เริ่มมองเราแบบเป็นสายตาแปลกๆแบบเฮ้ยเหมือนแบบยูไม่สวยเหมือนเดิม
อืม อืม
มีอะไรที่มันเปลี่ยนไปพูดง่ายๆว่าพังลง
อืม
เลยทำให้เรารู้สึกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต
อืม
โชคดีค่ะที่เราอยู่ในวงการบันเทิงเนาะพี่แมน
อืม อาถูก
เราก็เจอคนนั้นคนนี้เยอะแยะมากมายแต่ว่าคนที่ทำให้ใหม่แบบรู้สึกว่าเหมือนโอเคขึ้นมาได้ก็คือพี่เอชุติมา
อืม อ๋อ
ซึ่งพี่เอชุติมาเนี่ยค่ะอย่างที่ทุกคนรู้คือแกวัยทองแล้วล่ะวัยทองเนี่ยแกมีปัญหาเหมือนใหม่เลยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องริ้วรอยต่างๆนะหรือว่าในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆพี่เอมาเต็มเพราะวัยทองแต่ว่าล่าสุดเชื่อไหมพี่แมนใหม่เจอพี่เอใหม่ตกใจอะใหม่รู้สึกว่าเหมือนคนละคนอะ
อืม อืม อืม
หน้าเรียบเนียนใสเป็นวัยทองที่ไม่น่าเชื่อเป็นวัยทองที่แบบห้าสิบห้าปีแล้วดูสดใสกว่าเดิมหน้าเรียบหน้าเนียนหน้าใสและริ้วรอยต่างๆของแกค่ะมันแลดูตื้นขึ้นมันแลดูจางลง
อืม อืม อืม
ก็ถามพี่เอค่ะว่าแบบว่ามีอะไรที่แบบเป็นตัวเด็ดไหมเป็นแบบ
อืม อื มๆๆๆ
มาบอกลูกหน่อยพี่เอก็เลยบอกว่าเอาตัวนี้เลยละกันค่ะ
อืม
Minus ทเวนตี้ นะคะ ครีมรกแกะลดเลือนริ้วรอยสำหรับตัวใหม่แล้ว ตัวใหม่เองนะคะ ผลลัพธ์สำหรับตัวใหม่เอง ใหม่รู้สึกได้เลยว่าหน้าใหม่ที่มันเคยแบบแห้งกร้าน มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นและไอสิ่งที่ใหม่แบบกังวลใจเครียดๆก็คือเรื่องริ้วรอยเลยค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าริ้วรอยของใหม่อะไม่ว่าจะเป็นหน้าผากใต้ตาหรือว่าร่องแก้มต่างๆ มันแลดูจางลง มันแลดูตื้นขึ้น มันแลดูดีขึ้น แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะ
อืม
และสิ่งที่สำคัญก็คือไอ้จุดด่างดำอะคุณผู้ชมที่ใหม่รู้สึกว่ากังวลมากกับกับกับวัยสี่สิบแบบเนี้ยฝ้ากระต่างๆที่มันมาจากแสงแดดมันแลดูจางลง
อืม
ทุกอย่างมันแลดูกระจ่างใสมากขึ้น
อืม
ใหม่ happy มาก และอยากจะบอกพี่แมนว่าอะไรรู้ไหมคะ สิ่งที่ใหม่ชอบเลยกับตัว Minus ทเวนตี้ คือใหม่รู้สึกได้เลยว่าครีมของเขาเนี่ยเข้มข้น
อืม
แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะและค่อนข้างซึมไวและที่สำคัญคือไม่มีกลิ่น
อืม
ไม่มีสี
อืม
ไม่มีสารประหลอด แล้วก็ไม่มีสเตียรอยด์ต้องบอกว่ามันค่อนข้างโอเคมากกับตัวของใหม่ และอยากจะบอกว่าเขามีส่วนประกอบต่างๆ หรือว่าสารสกัดต่างๆ ที่ทำให้ริ้วรอยของใหม่เนี่ยมันแลดูจางลง
อืม
มันแลดูตื้นขึ้น มันแลดูดีขึ้นได้ ใหม่ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้าง happy แล้วก็ต้องบอกว่าหลายๆคนถามว่า
ครับ
มีแค่ใหม่หรือเปล่า
อืม
ที่เป็นดารา
อืม
ที่ใช้ Minus ทเวนตี้ ไม่ใช่ มีหลากหลายคนมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนางเอกตลอดกาล
อืม
พี่แอนซีเรียมนางเอกหน้าเด็กตลอดกาลหรือแม้กระทั่งพี่เอิร์กพรหมพร
อืม
เป็นคนที่มั่นใจ เป็นคนที่ช่างเลือก แต่ว่ามาเลือก Minus ทเวนตี้ และคนสุดท้ายล่าสุดเลยค่ะ ที่เปิดใจให้กับ Minus ทเวนตี้ นอกจากใหม่ก็คือพี่นิโค เป็นคุณแม่ที่มีลูกแล้วเหมือนกัน ก็สามารถใช้ได้ ซึ่งเรารู้สึกว่าค่อนข้างโอเค มันมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่มันดี
วันนี้ใหม่มาทั้งทีครับถามนิดนึงมีโปรเด็ดๆไหมครับ
มีแน่นอนค่ะสำหรับใครที่ฟังอยู่แล้วมีปัญหาเหมือนใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความแห้งกร้าน
อ่า ครับ อืม
ริ้วรอยหรือว่าฝ้ากระจุดด่างดำที่มาจากแสงแดด วันนี้บอกเลยว่าฟังดีๆนะคะ วันนี้ค่ะปกติแล้วนะคะ minus ทเวนตี้ ค่ะ หนึ่ง กระปุกเนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าวันนี้ค่ะ ให้เฉพาะ ห้าสิบ สายแรกนะคะ ที่โทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด วันนี้จะซื้อ หนึ่ง ค่ะ แถม สอง กระปุกไปเลย และยังไม่พอ
โอ้
อ่า โหใช่ไหมคะ
สุดยอด
จะแถมกระเป๋าสุดหรูอีก หนึ่ง ใบค่ะ และยังไม่พอค่ะพี่แมนค่ะ จะแถมหน้ากากนะคะ ไปอีก หนึ่ง กล่องเป็นหน้ากากอนามัย ที่แบบว่าป้องกันเชื้อโรคได้ รวมทั้งหมดเนี้ย ห้า ชิ้นจริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นแปดร้อยสิบ บาท แต่ว่าวันนี้ค่ะไม่ต้องจ่ายเท่านี้ เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ห้าสิบ สายแรกโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า add ไลน์ได้ที่ at sign minus สองศูนย์ นั่นเอง หลายๆคนถามว่าแบบแล้วคนทางบ้านล่ะคนธรรมดาเนี่ยใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า
อืม
มีคนอื่นใช้ไหม ต้องบอกเลยว่ามีป้าคนนี้ค่ะ นี่คือป้าอายุ หกสิบห้าปีที่มีปัญหาเหมือนใหม่เลยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความแห้งกร้าน ความหยาบ ความสาก ความพังต่างๆ ริ้วรอยลึกๆ หรือว่าจุดด่างดำที่มาจากแบบแสงแดดต่างๆค่ะ แต่ดู อันนี้คือหลังใช้ Minus ทเวนตี้
อืม
เห็นไหมคะ ริ้วรอยต่างๆ มันแลดูจางลง ริ้วรอยต่างๆ มันแลดูตื้นขึ้น ริ้วรอยต่างๆ มันแลดูดีขึ้นได้อะ
อืม
แล้วก็หลายๆคนบอกนะคะว่าเฮ้ย ถ้าหากว่าเขาดูโฆษณาทางทีวีอยู่แบบเนี้ยเขาเคยเปิดดูทีวีอยู่แบบเนี้ยแล้วเคยเห็นครีมแบบเนี้ยมันใช้ดีจริงหรือเปล่า
อืม อืม
มันแพงจริงไหมมันได้ผลจริงหรือไม่เอาเป็นว่าใหม่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าใหม่เองเคยเป็นเหมือนคุณผู้ชมเลยค่ะเคยเปิดทีวีอยู่แบบเนี้ยแล้วก็นั่งดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแพงหรือเปล่าได้ผลจริงไหมโอเคจริงหรือไม่วันนี้จะบอกคุณผู้ชมนะคะเปิดใจค่ะแล้วก็เปลี่ยนความคิดเหมือนที่ใหม่เปิดใจให้กับ Minus ทเวนตี้ วันนี้ใหม่รู้สึกได้เลยว่าใหม่ตัดสินใจไม่ผิดพลาดใหม่รู้สึกได้เลยว่าริ้วรอยของใหม่ต่างๆมันแลดูจางลงริ้วรอยของใหม่ต่างๆมันแลดูตื้นขึ้นริ้วรอยของใหม่ต่างๆมันแลดูดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าฟังเพลินนะคะอุ้ยเขาบอกว่าห้าสิบสายเมื่อกี้ที่ใหม่ให้อ่ะหมดแล้วเอาเป็นว่าวันนี้ใหม่เข้าใจหัวอกคนที่มีปัญหาเหมือนใหม่ใหม่เพิ่มไปให้เลยอีกห้าสิบสายสุดท้ายฟังดีๆนะคะห้าสิบสายสุดท้ายวันนี้ค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะซื้อไปนะ
อา อา นี่ไง เออ
ทเวนตี้ หนึ่งกระปุกแถมไปเลยอีกสองกระปุกได้เป็นทั้งหมดสามกระปุกแล้วนะคะยังจะได้กระเป๋าสุดหรูอีกหนึ่งใบค่ะแล้วก็ได้หน้ากากอนามัยอีกหนึ่งกล่องห้าชิ้นเนี่ยคุณรวมทั้งหมดจริงๆแล้วราคา หนึ่งหมื่นแปดร้อยสิบ บาทแต่คุณไม่ต้องจ่ายค่ะวันนี้เราเข้าใจคุณเราไม่อยากรบกวนคุณเราให้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นกับห้าสิบสายสุดท้ายที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า add ไลน์มาได้เลยค่ะที่ at sign minus สองศูนย์ อยากจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเซตเนี้ยที่คุณเห็นอยู่เนี่ยใช้ได้นานถึงหกเดือนหรือว่าครึ่งปีตกเดือนนึงเนี่ยไม่ถึงพันวันละแค่ประมาณสิบหกบาทเท่านั้นห้าชิ้นนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะซื้อไปนะ ทเวนตี้ หนึ่งกระปุกแถมไปเลยอีกสองกระปุกได้เป็นทั้งหมดสามกระปุกแล้วนะคะยังจะได้กระเป๋าสุดหรูอีกหนึ่งใบค่ะแล้วก็ได้หน้ากากอนามัยอีกหนึ่งกล่องห้าชิ้นเนี่ยคุณรวมทั้งหมดจริงๆแล้วราคา หนึ่งหมื่นแปดร้อยสิบ บาทแต่คุณไม่ต้องจ่ายค่ะวันนี้เราเข้าใจคุณเราไม่อยากรบกวนคุณเราให้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า add ไลน์ได้ที่ at sign minus สองศูนย์ นั่นเองส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะเงินเดือนยังไม่ออกไม่ต้องกลุ้มใจจองสิทธิ์ก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผมบอกเลยว่าตอนนี้นะครับห้าสิบสายที่ให้ตอนหลังเนี่ยแทบจะไม่พอละ
ค่ะ
นะครับเริ่มติดต่อกันมาเยอะมากแล้วนะครับผมโทรมาเลยนะครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับผมบอกเลยว่าใหม่มาวันนี้โปรดีแน่นอนนะครับผมและวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณใหม่มากๆเลยครับ
ค่ะ อืม ขอบคุณค่ะเดี๋ยวฝากให้คุณภรรยาไปชุดหนึ่งนะ
อ่ะได้เลยครับโอ้ขอบคุณครับและวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณร้านคาเฟ่คาวดี้ที่ เจ เจ มอ ด้วยนะครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับนั่นคือการบริจาคโลงศพนะครับบอกเลยว่าการทำบุญแบบนี้นะครับได้อานิสงส์ที่แรงกล้านะครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่ถ้าใครอยากตามมามูแบบผมก็สามารถตามมามูกันได้เลยครับวันนี้นะครับเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับถ้าใครดูไม่ทันนะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ MY CHANNEL - OFFICIAL นะครับไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลยนะครับและอาทิตย์หน้านะครับเราไปมูที่ไหนต้องตามไปดูให้ได้เลยนะครับติดตามรายการตามไปมูได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์ตอนเที่ยงตรงทางอัมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ครับวันนี้แมนขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่นี่เลยครับวัดไผ่เลี้ยงครับเขาบอกว่าวัดแห่งนี้นะครับมีจิตรกรรมฝาผนังนะครับที่เต็มไปด้วยยันต์ครับถึง หนึ่งพันแปด ยันต์ครับผม
Amarin ทีวี.